สวัสดีครับ AdvRC ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Water Tank on Pile ตัวนี้ก็ค่อนข้างท้าทายแต่ เห็นเข้าใจว่ามีคนอยากได้กันเยอะนะครับ ก็เลยอืมลองทำดูนะครับ มาดูกันซิว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อยู่ในหน้า Column and Wall นะครับ ก็จะรวมหลาย ๆ อย่างเลยทีนี้ <laughs> นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ในส่วนของข้อมูลวัสดุก่อนนะครับ ก็จะมีกำลังอัดของคอนกรีต เอฟ ซี Prime นะครับ เหล็กเสริมเราก็จะแยกกันเป็นเหล็กเสริมในผนังกับในพื้นเพื่อจากที่ผ่านๆมาเห็นลูกค้าบ่นอยู่ <laughs> อยากได้แยกกัน ก็เลยทำให้แยกซะเลยนะครับ ต่อมาก็จะมีเสาเข็มที่รองรับนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใส่ได้ว่าจะเอาหน้าตัดเสาเข็มเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ขนาดแล้วก็กำลังเข้าไปนะครับ กำลังนี้ก็จะเป็นกำลังน้ำหนักบรรทุกโดยปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ มีตัว I สี่เหลี่ยมก็แต่ทีนี้มันไม่มีผลกับการคำนวณอะไรเท่าไหร่นะครับ มันจะมีผลแต่กับตัวรูปที่วาดเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาก็จะมีหน่วยน้ำหนักนะครับ หน่วยน้ำหนักเนี่ยถังเป็น ถัง เก็บของเหลวนะครับ แต่แต่ถ้าใครอยากจะไปใส่เป็นอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะมาแก้ไขตรงหน่วยน้ำหนักตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นน้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็น้ำหนักบรรทุกที่พื้นถังเผื่อว่าเราจะไปปูผิวเป็นอะไรนะครับ แล้วก็จะมีน้ำหนักบรรทุกที่ขอบถังเผื่อว่ามีอีกเช่นกัน ก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่เอาละเผื่อบางคนอยากจะใส่นะครับ ต่อมาก็จะมีขนาดของถังนะครับ ก็จะมีความกว้างแล้วก็ความยาวนะครับ แล้วก็ ล็อกเอาไว้ว่าความกว้างมันควรจะน้อยกว่าความยาวนะครับ แล้วก็มีความสูงของถังนะครับ แล้วก็จะมีปริมาณเหล็กเสริมแนวดิ่งกับแนวนอนนะครับ แล้วก็จะมีระยะหุ้มนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกว่าเป็นถังน้ำบนดินหรือใต้ดิน ก็จะมี option ให้คลิกนะครับ รูปก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเป็นหนังถังน้ำในดินเนี่ยก็จะมีแรงดันดิน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีให้ใส่เป็นหน่วยน้ำหนักของดินแล้วก็มุมเสียดทานนะครับ ลองคลิกดูนะครับนะมันจะมี นะถ้าเป็นถังน้ำบนดินก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลของดินนะครับ รูปก็จะเป็นสีเหลืองน้อยลงหน่อยนะครับ ต่อมาในส่วนของพื้นถังน้ำนะครับ เราก็จะให้ใส่เป็นความหนาของพื้น ระยะหุ้มนะครับจำนวนเสาเข็มนะครับในแต่ละทิศทางนะครับ ทิศทางสั้นแล้วก็ทิศทางยาวว่าจะเอากี่ต้นนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กเสริมในพื้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะใส่แป้นหัวเสาก็ติ๊ก เข้าไปนะครับ รูปก็จะเปลี่ยนไปตามเหมือนกันนะว่าจะเอาแป้นหรือไม่เอาแป้นนะครับ ก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ รูปของถังน้ำก็จะมีให้ดูได้ว่าจะรูปด้านข้างด้านไหนนะครับ ด้านสั้นหรือด้านยาว ส่วนที่ plan view ก็จะมีให้เลือกว่าจะดูที่ระดับของ wall อันนี้ก็ที่สีแดงๆนี้ก็คือ moment diagram นะครับ หรือว่าจะดูที่ระดับของ slab แล้วก็จะเห็น layout ของตัว เสาเข็มนะครับที่รองรับอยู่นะครับ ส่วนทางด้านขวานี่ก็จะเป็นรายการคำนวณ ซึ่งก็พยายามย่นย่อมานะครับ เราจะใช้วิธีการคำนวณโดยใช้สูตร มันก็ ใช้ได้ประมาณหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับการคำนวณโดย finite element นะครับ แต่ก็อาจจะ หยาบๆหน่อยนะครับ อาจจะเปลืองกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะถ้าถังไม่ใหญ่มากนะครับ เสร็จแล้วก็คำนวณโมเมนต์ได้ ส่วนต่อมาก็จะมีการเช็ค เสถียรภาพของการลอยตัวด้วยนะครับ เป็น buoyancy factor of safety นะครับเผื่อในกรณีที่มีแรงดันดินนะครับ มันก็อาจจะทำให้ดันขึ้นมานะ ต่อมาก็จะเช็ค capacity ของเสาเข็มนะครับ แล้วก็เช็ค punching shear นะครับ เช็คอันนี้อันนี้ใน slab แล้วนะครับ แล้วก็การดัดในพื้น slab นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นสัมประสิทธิ์ในการประมาณนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นค่อนข้างเผื่อเหมือนกันนะ แต่ก็ ถ้าใช้โปรแกรมวิเคราะห์โครงสร้างพวก finite element พวกอย่างเช่นที่ผมเคยทำเป็น แซป สองพัน ก็อาจจะได้ค่าที่ น้อยลงนะครับ เพราะมันมันจะแม่นยำใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ แต่อันนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีปุ่ม Save Load สำหรับบันทึกข้อมูลนำเข้าข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วพอคลิกปุ่ม Report นะครับ ก็จะมีรายการคำนวณอยู่ ห้า หน้าด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาทำค่อนข้างมาก เพราะว่ามันจะมีกรณีที่มีแรงดันดิน ไม่มีแรงดันดินนะครับ โดยแรงอะไรที่เกิดขึ้นต่างๆนะครับ stress ในทิศทางต่างๆนะครับ มีแรงดึงในผนังนะครับ แล้วก็โมเมนต์ แล้วก็แรงเฉือนนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันนะครับ ไปเรื่อยๆเลย นะแล้วก็มีการเช็คเสถียรภาพการลอยตัวนะครับ buoyancy นะครับ แล้วก็มาก็จะเป็นการออกแบบพื้นถังน้ำนะครับ นี่ผมก็เช็คดูไปด้วยนะครับว่า <laughs> แกมโอเคหรือเปล่า ก็ใช้เวลาทำค่อนข้างมากเนี่ย โอเคนะแล้วก็สั่งปริ้นได้นะ ปริ้น แล้วก็ merge นะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า หน้าด้วยกัน ถ้าเรียงอยู่แล้วก็กด merge all ได้เลยนะครับ แล้วก็ continue แล้วก็ save เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ออกแบบถังน้ำได้แล้ว <laughs> ว้าว นะครับ ก็ ลองใช้กันดูก่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงอ่าอันนี้รูปก็อาจจะ เป็นประมาณว่าเอาเฉพาะจุดที่เกิดเหตุกันแล้วกันนะครับ ไม่ได้วาดแบบถังน้ำใหญ่ๆเข้าไปเลย เพราะผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เรา มันเล็กเกินไปอ่ะทำให้มองไม่เห็นรายละเอียดนะครับ ผมก็เลยเอาแต่คิดว่าเท่าที่จำเป็นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับถังน้ำ Water Tank on Pile นะครับ ก็ถ้าต่อไปมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะทำเพิ่มได้อีกเหมือนกันนะครับ เช่น ถังกลมถังอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ผมก็ต้องดูผู้ใช้งานด้วยนะครับ ว่าท่านที่เอาไปใช้งานแล้ว ก็ บางคนก็อยากจะใช้งานจริงๆ อันนี้เราก็จะเห็นใจแล้วก็ให้เป็น priority แรกๆนะครับ อันนี้ผมก็ดูหลังจากที่สัมผัสกับลูกค้ามาเยอะนะ ถ้าเกิดคนไหนต้องการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ก็ร่วมมือกันดีๆ มันก็จะพยายามทำออกมาได้โอเคในที่สุดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ